สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกนกวรรณแสงทอง Official นะคะ มื้อนี้กะเลิกงานประจำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะสิไปเกือหมูนะคะ ก่อนสิไปเกือหมูพอดีกะมีเพิ่นเอาข้าวมาสีไว้เนาะ บัดนี้สิไปสีข้าวให้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มา มีกี่กระสอบมื้อนี้ไปเบิ่งกันไปนะคะ เพิ่นเอามาไว้สามกระสอบเนาะพี่น้องเนาะ กะสิ เดี๋ยวสิสีข้าวให้เพิ่นก่อนนะคะมื้อนี้ อันนี้ก็เอาข้าวขึ้นกระเซอเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาเตรียมถัง อันนี้ถังใส่ข้าวเนาะ ถังใส่ข้าวป้ายกะสิดำๆแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สองห้ำลงนะคะ ได้สีข้าวแล้วได้ห้ำกะสิไปให้หมูดำเนาะค่ะ เอาไปให้หมูดำเนาะ เดี๋ยวไปสีข้าว สีข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็ได้ห้ำกับข้าวป้ายคือเก่านะคะ บัดนี้สิไปเกือหมูเด้อ ภารกิจยามแลงบาดนี้ ไปเกือหมูกัน